กองทัพไทยช่วยเหลือประชาชน ทัพไทยทูเดย์วันนี้นะครับจะพาเข้าพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดสตูลและพื้นที่ใกล้เคียงครับ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกสุรการฉิมกูล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 4 ชุด พร้อมยุทโธปกรณ์ ลงพื้นที่อำเภอควนโดน และอำเภอละงู ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยในจังหวัดสตูล เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้นครับ ได้แก่การย้ายผู้ป่วย ผู้สูงอายุ เด็ก และกลุ่มเปราะบาง ออกจากพื้นที่ประสบภัยไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว การช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงจากระดับน้ำ การผลิตน้ำสะอาดเพื่ออุปโภคและบริโภค รถประปาสนาม และการแจกจ่ายน้ำดื่มบรรจุขวด โดยการปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ เป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากมีพื้นที่แคบ และกระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยว จึงต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษครับสำหรับเหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนี้นะครับ ครอบคลุมพื้นที่ 6 อำเภอของจังหวัดสตูล ซึ่งทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อให้เข้าช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยได้อย่างทันท่วงทีครับ